เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันนี้ครับกับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาเริ่มกันที่อัปเดตความเคลื่อนไหวตลาดซัมเมอร์ 2025 ซึ่งคาดว่าจะเป็นตลาดครั้งสำคัญสำหรับการเริ่มต้นนับหนึ่งที่แท้จริงของรูเบนอาโมริมกับสโมสรทั้งนี้ครับทางลอรี่วิทเวลสายข่าวปีศาจแดงระดับเทียร์ 1ของสื่อน้ำดีอย่าง The Atlantic นะครับได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไว้ค่อนข้างเยอะในช่วงดึกที่ผ่านมาเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของวิกตอร์ โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งวัย 26 ปีของ Sporting Lisbon กันก่อน ซึ่งเป็นดีลที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายต่อหลายคนคาดหวังว่าสโมสรจะดึงตัวมาเสริมคมเกมรุกให้กับทีม และมันก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นไปอีกนะครับเมื่อลูกพี่เก่าอย่างรูเบนอาโมริมเป็นเฮดโค้ชอยู่ที่นี่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดจากรายงานนั้นแฟนบอลอาจจะต้องเผื่อใจไว้บ้างแล้วละครับเมื่อทางลอรี่วิทเวลเปิดเผยว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงตัววิกตอร์ยูเคเรสมาร่วมทีมได้สำเร็จนั้นปัจจัยหลักๆสโมสรต้องจบด้วยการคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าให้ได้เท่านั้นเลยครับเนื่องจากว่านักเตะมีความต้องการอยากย้ายไปร่วมทีมที่ได้เล่นรายการใหญ่ใบนี้ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแสดงความชัดเจนอยากได้ตัวมาโดยตลอดก็ตามและในที่นี้ครับยังมีเหตุผลหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือบอร์ดบริหารของสโมสรไม่คิดจะทุ่มเงินค่าตัวกว่า 80 ล้านยูโรสำหรับการคว้าตัวกองหน้าที่อายุใกล้แต่หลัก27 ปีมาร่วมทีมด้วยและด้วย 2 เหตุผลที่ว่ามานี้ครับทำให้ชื่อของวิกตอร์ ยูเคเรสอาจจะเป็นแค่เส้นขนานกับทัพปีศาจแดงของเราก็ได้แต่ไงก็ตามครับก็ต้องมาตามติดสถานการณ์ดีลนี้กันต่อเมื่อถึงใกล้ตลาดเปิดจริงๆรายงานต่อมายังอยู่กับลอรี่วิทเวลนะครับและก็ยังอยู่กับการเสริมคมเกมรุกแต่อาจจะเป็นดีลที่ทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเมื่อทางลอรี่วิทเวลครับได้ระบุว่าเจมี่วาร์ดี้กองหน้าตัวเก่าวัย 37 ปีของทีมเลสเตอร์ซิตี้คือหนึ่งในการย้ายทีมที่เป็นไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์ที่จะถึงซึ่งในที่นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มีแผนสำหรับการคว้าตัวกองหน้าฝีเท้าดีเข้ามาร่วมทีมอยู่แล้วแต่สำหรับเจมี่วาร์ดี้นั้นคือตัวเลือกที่เป็นไปได้หากว่าสโมสรตัดสินใจขายทั้งราสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่ออกจากทีมแบบแพ็คคู่และก็ซื้อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามายืนในตำแหน่งเบอร์ 9 1 คนทางทัพปีศาจแดงของเราก็พร้อมจะเซ็นฟรีเจมี่วาร์ดี้เข้ามาเป็น backup เช่นกันโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันอาจจะฟังขัดกับนโยบายของบอร์ดบริหารที่ว่าอยากจะดึงนักเตะในวัยไม่เกิน 25 ปีเข้าสู่ทีมแต่ด้วยสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณปัจจุบันเรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ไปกันที่อีกเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเสริมคมเกมรุกนะครับ ทางลอรีวิทเวลเปิดเผยเพิ่มเติมมาว่าเลียมดีแลบกองหน้าวัย 22 ปีของอิปสวิชทาวน์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองอยู่ หลังนักเตะถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับการลงเล่นในลีกสูงสุดครั้งแรก ด้วยการซัดไป 9 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับทีมม้าขาวอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็เชื่อว่าราคาของนักเตะที่จะลดลงมาอย่างมากหากอิปสวิชทาวน์ตกชั้นด้วยและในตอนนี้ครับชื่อของเลียมดีแลบทางลอรีวิทเวลก็มองว่านี่คือเป้าหมายที่เป็นไปได้มากกว่าวิกตอร์ยูเคเรสด้วยซ้ำหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงกองหน้าสักคนเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์สำหรับเรื่องค่าตัวนะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเงื่อนไขซื้อตัวเลียมดีแลบกลับไปที่ราคา 40 ล้านปอนด์ซึ่งคาดว่าราคานี้แหละครับจะเป็นราคาอ้างอิงเบื้องต้นของสโมสรต่างๆหากว่าจะซื้อนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแต่ก็คาดว่าหากอิปสวิชทาวน์ตกชั้นราคาของเลียมดีแลบก็น่าจะตกลงมาบ้างเล็กน้อยครับเหลือประมาณ 20-30 ล้านปอนด์ด้วยกัน ไปต่อกันที่ข่าวการปลดพนักงานในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของ INEOS กันครับซึ่งหลายคนคงพอจะทราบกันแล้วว่าสโมสรได้ปลดพนักงานไปกว่าอีกประมาณ 100-200 คนซึ่งหนึ่งในนั้นครับมีชื่อของแซกกี้เคหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการที่ทำงานมาอย่างยาวนานออกจากตำแหน่งด้วย ซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางแมตต์ลอตันหัวหน้าฝ่ายข่าวของเดอะไทม์สื่อชื่อดังของอังกฤษได้เปิดเผยว่าเจ้าที่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างไม่พอใจเซอร์จิมแรดคลิฟและก็ INEOS เป็นอย่างมากต่อเรื่องนี้ครับเนื่องจากว่าแจ็คกี้เคเนี่ยมาจากครอบครัวที่เป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทำงานร่วมกับสโมสรมาตั้งแต่ปี 1995 ในตำแหน่งผู้ช่วยของเดวิดกิลอดีต CEO ของทีมก่อนจะโยกมารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ดูแลทีมชุดใหญ่ของทีมที่คาริงตันและตำแหน่งสุดท้ายคือการได้รับเลื่อนให้เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเมื่อปี 2023 ด้วยในตอนนี้ครับเป็นที่น่าจับตามองว่าจะมีกระแสคลื่นใต้น้ำในสโมสรหรือไม่ต่อทัศนคติที่ทุกคนมองต่อเซอร์จิมแรดคลิฟและการมาของ INEOS ที่ปฏิบัติกับคนในสโมสรแบบไร้วัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานในการดูแลพนักงานด้วยอยู่ที่หลายฝ่ายนะครับต่างมองคนละมุมและก็มีข้อดีข้อเสียต่างเหตุผลกันไปด้วยครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของไทโรนมาชอลนักข่าวของ Manchester Evening News นะครับกับการพูดถึงนโยบายของสโมสรภายใต้การบริหารฟุตบอลของกลุ่มทุน INEOS ที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งทางมาชอลครับมองว่าการที่ INEOS กำลังปลดพนักงานในสโมสรให้เหลือประมาณ 500 กว่าคนเหมือนที่ทีมอย่างแมนซิตี้ทำในปัจจุบันนั้นหรือแม้แต่นโยบายการดึงนักเตะที่ไม่แพงมากนักแต่เต็มไปด้วยคุณภาพตามที่โค้ชอยากได้รวมถึงการให้ค่าเหนื่อยไม่เวอร์จนเกินไปอย่างดีลล่าสุดกับแพทริกดอกูกำลังจะส่งผลดีต่อการบริหารสโมสรในระยะยาวอย่างแน่นอนครับด้วยกับเรื่องนี้ไทโรนมาเชลได้แสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า อย่างที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าสื่อว่าเซอร์เจมส์ แรดคลิฟเตรียมที่จะเลิกจ้างพนักงานของสโมสรอีกครั้งในเร็ววันนี้ โดยจะเลิกจ้างพนักงานอีกประมาณ 100 คน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเลิกจ้างพนักงานรอบที่ 2 ซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของสโมสรไปอีกมาก ซึ่งจากการคาดการณ์นั้นการเลิกจ้างพนักงานชุดแรกจำนวน 250 คน ก็ช่วยให้สโมสรประหยัดเงินได้ถึง 40-45 ล้านปอนด์ต่อปี ตลอดที่ผ่านมาสโมสรต้องแบกรับค่าจ้างพนักงานมากถึง 180 ล้านปอนด์ต่อปี และมันก็ไม่แปลกที่พนักงานเหล่านี้จะมีความกังวลต่ออนาคตของตัวเอง อย่างไรก็ตามทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เซอร์จิม แรดคลิฟเข้ามาเปลี่ยนโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยการลดต้นทุนจุดนี้ แต่เขาก็ยืนกรานว่าเงินจากจุดนี้นี่แหละจะเป็นการเพิ่มทุนเสริมนักเตะให้กับรูเบน อาโมริม เพื่อสร้างทีมชุดนี้ของเขาขึ้นมาใหม่ และนี่ก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆของ INEOS ด้วย ยังมีเรื่องการเสริมทัพอีกนะ คุณได้เห็นข้อตกลงมูลค่า 25 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับแพทริก ดอกู วิงแบ็กวัย 20 ปีในตลาดมกราคม นี่เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต เขาเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับระบบของรูเบน อาโมริม และกำลังก้าวไปสู่อีกระดับ เขาจะกลายเป็นนักเตะที่มีศักยภาพอย่างมากในอนาคตด้วย และสโมสรจัดการมอบค่าเหนื่อยให้กับเขาอย่างเหมาะสมที่ 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ของแมนยูไนเต็ดสโมสรเคยจ่ายค่าเหนื่อยสูงลิบให้กับนักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันส่งผลกระทบหลายอย่าง และตอนนี้ชัดเจนมากกับสถานการณ์การเงินของทีม นอกจากนี้เท่าที่ผมทราบมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหาทางปล่อยแข้งค่าเหนื่อยสูง แต่ไม่ได้เป็นกำลังหลักของทีมหลายๆคนออกไปด้วย คุณเห็นแล้วในตลาดมกราคมอย่างมาคัส แรดฟอร์ดและก็แอนโทนีซึ่งช่วยเราประหยัดเงินไปได้มากถึง 6 ล้านปอนด์และหลังจากจบซีซั่นนี้คริสเตียน เอริกเซน วิกตอร์ ลินเดเลิฟกำลังจะถูกปล่อยออกไป ทั้งสองรับค่าเหนื่อยสูงแต่แทบไม่ได้ลงเล่น อีกคนก็คือคาเซมิโร่ที่จะต้องตามไปติดๆอย่างแน่นอน และหากคุณคิดแค่ค่าเหนื่อยจากนักเตะทั้ง 3 คนที่อายุเกิน 30 ปี และไม่ได้เป็นตัวหลักให้กับทีมของอาโมริมนั้นสโมสรจะประหยัดเงินไปได้มากถึง 31 ล้านปอนด์ต่อปีกันเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ